นี้มาเล่น
มาเล่น Free Fire ครับ
Free Fire ครับ
ไฮไลท์หนึ่งหนึ่งครับ เริ่ม
ไปแล้ว
โอ้ หมาป่าฮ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 ่า
เริ่มครับใครตาแรกเอาเลย
โหตาแรกพ่อสู้สับสู้สับเขานะสู้สับเขานะ
ไอ้ทีมคนที่หนึ่งไอ้ว่าคนที่สองพี่คนที่สาม
เอาไป ปืนที่
มึงไม่เลือกดีเสือมาด้วย มึงไม่เลือกดีเสือมาด้วย ดีเสือ
ไม่รู้จักดีเปิด เอ้ยตั้งใจได้หน่อยดิ เดี๋ยวก็แพ้หรอก
มึงจะตั้งไอ้วอลทำไมวะเดี๋ยวไอ้วอลมึงได้
ที่
เอาไว้ตั้งตอนสำคัญนะครับ
แป๊บนึงขอตั้งก่อน
น่ะ ไม่จะ
ชุดเหมือนกันก็ได้สองคนนี้
แบ่งแฟนกัน
เอ้ย
เม็ดเดียวแบบแน่นๆ
ไอ้บักไก่กือ
ไอ้เหี้ยแรงแดงไอ้เหี้ยแรงแดงนี่ว่ากูตกใจเบิดเลย
โหแดงแดงเลยเหรอ
แรงแดงมันแรงแดง
กูอยู่ rank silver นะ
โอ้ยแรงซื้อเรือแบบแรงแค่จะทำ
อ๋อ rank plat
แง่แง่เงี้ย เออต้องทางสูตรเด็กโอ๊ตด้วยสเต็ป
อืม สเต็ปสเต็ป
อยู่ไหนอีก
มา
ไอ้เหี้ยตายไอ้วอก็ไม่แตก
อัดกูแล้ว
พี่ตูนเอาเอาให้ได้นะ
ได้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 
พี่ตูน
โอ๊ตอย่าโอ๊ตอย่า
พี่ตูนอยู่แรงแดงด้วยนะ
อืม อืม
ไอ้เหี้ย กูจักจะหลีมึงเหมือนนั้นนะกูจะจักหลีมึงนะเหมือนวันนั้นนะ
ไอ้เหี้ยกูใจใครดีมึงได้
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยว่าพี่ตูนได้ พี่ตูนชนะแล้วยัง
ยัง หัวแตกหัวแตก
ต่อไปเรื่องดีเซลแล้วรู้จักดีเซลละ อะไร
เปล่า
ไม่
สองคนนี้
โอ้อันนี้คือปืนอะไรวะ
สองวิ
ซองอุ๊ย
โอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ยว่าจะได้เล่นซะหน่อย
อืม แล้วมึงตั้งก่อน
โอ้ยตาเซียนเซียนอย่าตั้งจริงอย่าเสียเปรียบ เอาไปไหน
มันก็เปิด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 
เปิด skill เปิด skill เปิด skill เปิด skill
เปิด skill ดิ
skill มีเปิด skill เปิด skill skill เห็นไหมน่ะเปิด skill ดิ
เมื่อกี้มันภาษาฝอยนี่
skill อยู่ไหน skill อยู่ไหน
เนี่ยไงมันงิ้วงิ้วอ่ะกับ skill ดิ
นี่เหรอ
ปล่อยใส่คนปล่อยใส่คน โอเคเยี่ยมมาก
อ้าเยี่ยมจริงๆเอา
รับหัวคมคม
โอ๊ตเอาให้ได้เลย
ลองหัวคมๆมัน
ว่าให้พี่ตูนเล่นเพราะพี่ตูนชอบปืนเลย
ไม่ไม่ โอ้ยปืนไม่ทันแล้วหายไปแล้ว
ไอ้ซีเรียสสองรอบหรือเปล่า
โอ้ยเอาปืนตึงๆดิ เอาเอ็ม
เอ็มห้าร้อย
ห้าร้อยเอ็มห้าร้อยกับ เอส เค เอส สวย
เอส ที เอส ว่ามึงหัวร้อนแน่ มันหัวร้อนมึงเอาแต่ปืนงัดหัวเอาแต่กูงัดหัวไม่เป็นอีสัส
เอส เค เอส งั้นหัวง่าย เอ็ม ห้าร้อยก็งั้นหัวง่าย
เอ็ม เค
แต่ เอส เค เอส มันมันมันแรงกว่าเวลางั้นหัว
มันอยู่ไหนวะ
เต็
คนส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบน
แต่ว่าคนส่วนเล็กอยู่ด้านล่าง
ใช่ บางครั้งมันก็อ้อมมา ตั้งใจเลย
เว้ย
มาแล้วมาแล้ว เอ เค เอเค
ไอ้สัตว์
ทันแล้ว
ไอ้สัตว์
ตั้งไว้ไหนตั้งไว้ไหนน่ะ สวยโอ๊ตสวยสวยจัดโอ๊ตโอ๊ตสวยจัดโอ๊ตบอกหัวแตกหัวแตก
แดงเลยแดงเลย มาแตกมาแตกมาแตก
จะพักเบ็ดกู กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆกูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะกูแบบแดงแป๊ดเลยอ่ะ สองสามมัดเองอ่ะ มึงให้เอ็มห้าร้อยเยอะ
โอ้แดง
หัวแตกหัวแตก
หัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวแบะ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  แบะแบะ
แบะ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  มันเลือก ปืนที่กูชอบ
เอาปืนเดียวนี่นะ
มันเอาสองปืนเปล่า
จะได้คนละตาไก่โอ๊ตเลยพอดีเลย
โอ้สองปืนดู ว่าแล้วต้องเป็นสองปืนนี่แน่
ตอนนี้อาจจะแพ้ว่ะ
เออใช่ซีเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
เอ็มโอ๊ต skill เปิด skill เปิด skill
อย่าเพิ่ง
เออดัก ไว้ เปิดใส่คน
เนี่ย
นี่ลากหัวคม
ว้าวหัวหลังชนะกว่า
โอ๊ตแก้ให้หน่อยโอ๊ตแก้ให้หน่อย โอ๊ต
ในเกมที่เราเล่นกับคนตีไหนเล่นเครื่องเบียร์
อ๋อ
และและหนูแกล้งให้พี่ตูนอ่ะ วิ่งเดินแบบเน้นๆแบบเม็ดเดียวแบบเน้นๆอ่ะ
โอ๊ต ถ้าคนวิ่งมาเปิด skill ใส่เลยมันจะล็อกให้ จะล็อกคน
ในเชี่ย
เจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักแล้วเอาเลย เจ็บหนัก
เอ็มห้าร้อยเอ็มห้าร้อยหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ละเอาจะได้
เสมอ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 
เอาจริงนะครับทุกคนเสมอได้ที่กูซะด้วยหวานเจี๊ยบ
เสมอเสมอ เสมอไม่ได้
อาจูกิจูดาชา
สวยโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตแก้ได้ว่ะนึกว่าจะแพ้
ถ้าแพ้คือ
จบ
จบเกม
โอ๊ตอย่าทำแบบไอจอนนี่ดิ
อะไร
เปิด
สังเกตไหม
อืม
แค่นั้น
มันใช้มิสเตอร์
นี่ easy easy